ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกนะคะ วันนี้ย่าหนิงมีอาหารดีนะคะ มียอดหวายนะคะนี่ค่ะ นี่คือยอดหวายนะคะ แล้วก็นี่คือดอกคอนแคนนะคะ วันนี้จะแกงยอดหวาย ดอกคอนแคนใส่ไก่แจ้นะคะ นี่นะคะ ไก่แจ้ก็กำลังไป ครัวอยู่นะคะ นี่ก็คือยอดหวายนะคะ เดี๋ยวจะแกะยอดหวายก่อนนะคะ แกะยอดหวายไว้นะคะ นี่ค่ะ แกะยอดหวายก่อน ไม่ได้ถ่ายมีดแกะเนาะ แกะยอดหวายวิธีแกะยอดหวายก็ นี่นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะแกะยอดหวายนะคะ หวายเป็นหนามนะคะ แล้วก็รสชาติขมค่ะ แล้วคอนแคนก็รสชาติหวานนะคะ ขมกับหวานนะคะ แกงใส่กันมันจะอร่อยค่ะ นี่แหละอาหารธรรมชาติเรา นะคะ กินผู้ไทยกินแปลกๆ คนไทยก็จะว่า เอ๊ะ ผู้ไทยนี่กินอาหารแปลกๆนะคะ ไม่ได้แปลกนะคะ อาหารพ่ออาหารแม่แต่เดิมมาแล้วนี่ค่ะตัวนี้จะแก่ก็จะเอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะ แกะเอาแต่เฉพาะยอดอ่อนๆ นี่ค่ะ ได้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งดวง ถ้าเป็นสารเราก็จะ ใบอีกแบบหนึ่งแกะอีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นหวายเราแกะอีกแบบหนึ่งนะคะ คนละแบบนะคะ นี่ค่ะเราก็จะเอายอดอ่อนหวายนะคะ นี่ตัวนี้ก็อ่อนแล้วนี่โอเคแล้วนี่ค่ะ นี่นะคะนี่ อ่อนๆแล้วนี่ค่ะ เราก็จะตัดเอาตัวที่มันอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แล้วเราก็จะหั่นนะคะ นะคะ เราก็จะมาหั่นนะคะ เตรียมพร้อมที่จะแกงนะคะ ตอนนี้เราก็จะแกงใส่วันนี้เราก็จะแกงใส่ไก่แจ้นะคะ เราก็จะหั่นแบบนี้นะคะ หั่นแบบนี้นะคะ ตัวถ้าตัวใหญ่แบบนี้เราก็จะผ่าค่ะ ผ่าแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวใหญ่ ผ่าให้สุกเร็ว เปื่อยเร็วนะคะ นี่ค่ะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม อาหารวันนี้ สุดยอดแห่งความอร่อย แกง หวาย ยอดคอนแคน ใส่ไก่ ใส่ไก่แจ้ นี่ค่ะ เตรียมเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะเอาไปแกงนะคะ ตอนนี้ไปครัวไก่อยู่นะคะ ครัวไก่แล้วก็สับเนื้อไก่เป็นไก่แจ้ ค่ะ นี่ค่ะ ไก่แจ้จะแกงใส่ หวายและคอนแคนจะอร่อยมาก ถ้าแกงใส่ไก่พันธุ์พื้นบ้านไก่พื้นเมือง ไก่ธรรมดาที่เป็นไก่พันธุ์ที่เลี้ยงมันจะไม่อร่อยนะคะ ไก่แจ้นี่มันจะอร่อยนะคะ เนื้อมันจะโอ้โห รสชาติมันจะ ไม่เหมือนไก่บ้านค่ะ ไม่เหมือนไก่ไก่พันธุ์ค่ะ รสชาติอร่อยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราติดตามต่อวิธีการแกงต่อนะคะ นี่นะคะ นี่เราก็จะตำโขลกพริกนะคะตำพริก จะแกงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตำพริกใส่กับหัวผักบัวนะคะ หัวผักบัวก็คือหัวหอมนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปลง ใส่หม้อก่อนนะ นี่ไก่แล้วก็สับไปแล้วนะคะ จะไปลงใส่หม้อก่อนนะคะ เราจะพริกลงก่อนนะคะ เอาพริกลงก่อนเดี๋ยว จะเอาพริกลงก่อนนะ ตอนนี้ ตักพริกก่อนนะคะ ตักพริกก่อน นี่ติดหม้อเรียบร้อยแล้ว ก็ตักพริกแล้วนะคะนี่ค่ะ พริกที่จะเอาไปใส่แกงนะคะ วันนี้แกงไก่ แกงไก่แจ้ ใส่ หวายใส่คอนแคนนะคะ นี่ค่ะ ใส่แกงก่อนเนาะ นี่คือหม้อแกงนะคะร้อนแล้ว ใส่เครื่องลงไปก่อน นี่ใส่เครื่องลงไปก่อน นี่นะคะเราใส่พริกแล้วเราก็จะใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงก่อนเราจะปรุงเครื่องก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาแล้วเราก็จะใส่ชูรส ชูรสอาหารที่ขาดไม่ได้นะคะ ขาดไม่ได้คือชูรสนะคะ เราก็ใส่ประมาณนี้ไม่เยอะนะคะนี่ประมาณไม่เยอะนะคะ เท่านี้ไม่เยอะนะคะ ปรุงรสแล้วนะคะเราก็จะใส่ เนื้อไก่แจ้ลงไปนะคะ ใส่ไก่แจ้หรือว่าต้มก่อนหรือยังไงเนาะ ใส่ไก่แจ้เข้าไปนะคะโอ้ อะใส่ไก่แจ้เข้าไปก่อนพร้อมร้อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้หม้อร้อนๆก่อนนะคะ เดี๋ยวให้หม้อฟดอีกก่อนเราจะไม่คนนะคะ เราจะไม่คนเราจะปล่อยให้หม้อ ร้อนดีก่อนนะคะจะเราจะไม่รีบคนนะคะ พอเราใส่ลงไปแล้วให้หม้อเดือดก่อนแล้วค่อยคนนะคะ กันคาวนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะคนเรื่อยๆโอเค แค่นี้ ให้หม้อร้อนๆก่อน แล้วเราก็จะใส่ นี่ลงไป แล้วเราก็จะไปตำข้าวเบื่อข้าวแช่นะคะ ตำข้าวเบื่อข้าวแช่ก่อนนะคะ รอให้หม้อร้อนค่อยใส่นะคะ หม้อเดือดแล้วนะคะ พอหม้อเดือดแล้ว เราก็จะใส่ผัก คอนแคน กับหวายลงไปนะคะยอดคอนแคนกับหวาย ลงไป ใส่ลงไป นี่ใส่ยอดคอนแคนกับหวายลงไปแล้ว นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ก็ จะรอให้หวายเปื่อยนะคะทีนี้รอให้หวายสุกกับยอดคอนแคนสุก แล้วเราก็จะใส่ข้าวแช่ข้าวเบื่อลงไปนะคะ รออีกแป๊บนะคะ นี่นะคะพอได้ร้อนแล้วเราจะใส่ข้าวเบื่อข้าวแช่นะคะ นี่ก็คือข้าวเบื่อข้าวแช่ลงไปนะคะ นี่แล้วก็คนนะคะ คนข้าวเบื่อข้าวแช่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็รอให้ ข้าวเบื่อข้าวแช่สุกนะคะตอนนี้นะคะ นี่ใส่ลงไปแล้ว สุกแล้วค่ะ ชิมแล้วนะคะ อืม อร่อยโอเคแล้วค่ะ สุกแล้วนะคะเดี๋ยวจะตักไปใส่จานให้ดูนะว่าน่ากินขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงหวายใส่ยอดคอนแคนและไก่แจ้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะโอ้ อือ อร่อยมากค่ะ ชิมไหว น่ากินไหมคะ อาหารแซ่บอีสาน อาหารแซ่บผู้ไทยค่ะ น่ากินไหมคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ